สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอนำเสนอโครงงานการออกแบบและจัดสร้างชุดต้นแบบสำหรับการนับเม็ดยาอัตโนมัติ จัดทำโดยดิฉันนางสาววมิสาปทุมทองทำหน้าที่จัดทำรูปเล่มปริญญานิพนธ์และเขียนโปรแกรมชุดควบคุมค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐพัฒน์บุญทรง ทำหน้าที่ออกแบบชุดควบคุมและเขียนโปรแกรมสำหรับนับเม็ดยาค่ะ
ผมนายอรรถกรจารุวรกูลครับทำหน้าที่ออกแบบและจัดสร้างชุดกลไกของเครื่องนับเม็ดยาครับผม
ค่ะ โดยที่มาของการจัดทำโครงงานนี้นะคะ เนื่องจากอัตราผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบัน ส่งผลให้การใช้บุคลากรในการจ่ายยาให้ผู้ป่วย อาจก่อให้เกิดความผิดพลาด รวมถึงความล่าช้าในการจ่ายยาได้ ทั้งนี้ในปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วย เช่นเครื่องจ่ายยาอัตโนมัติค่ะ แต่ไม่เป็นที่นิยมเท่าที่ควร เนื่องจากราคาที่ค่อนข้างแพง รวมถึงการใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ จึงได้มีการจัดทำโครงงานนี้ขึ้น เพื่อออกแบบและจัดสร้างชุดต้นแบบสำหรับการนับเม็ดยาอัตโนมัติ โดยสามารถนับเม็ดยาได้หลากหลายชนิดค่ะ ในเบื้องต้นเราออกแบบให้สามารถนับเม็ดยาได้ 3 รูปแบบ ก็คือ ยาเม็ดกลม ยาเม็ดรี และยาแคปซูลค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการนับเม็ดยา รวมถึงมีความถูกต้องและมีประสิทธิภาพในการนับเม็ดยามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เราจะทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องนับเม็ดยา แล้วนำข้อมูลที่ได้นะคะ มาออกแบบเป็นชุดกลไกการนับเม็ดยาค่ะ โดยการออกแบบแรกนะคะ เราจะทำการทดลองเก็บค่ามุมที่เหมาะสม ที่สามารถทำให้เม็ดยาไหลได้อย่างไม่ติดขัดค่ะ แล้วนำค่ามุมนี้มาออกแบบเป็นชุดกลไก จากนั้นนะคะเราจะทำการทดสอบชุดกลไกที่เราได้ออกแบบมาค่ะ เพื่อหาชุดกลไกที่มีประสิทธิภาพในการนำเม็ดยามากที่สุด รวมถึงเกิดการติดขัดในการนำเม็ดยาน้อยที่สุด เพื่อนำมาผลิตเป็นชุดต้นแบบค่ะ จากนั้นเราจะทำการออกแบบชุดควบคุม รวมถึงเขียนโปรแกรมควบคุมการนับเม็ดยาอัตโนมัติ แล้วนำทั้งชุดต้นแบบและก็ชุดควบคุมนี้นะคะ มาทำการทดลองการนับเม็ดยาอัตโนมัติค่ะ เพื่อหาประสิทธิภาพของเครื่องนับเม็ดยาที่เราจัดสร้างมา รวมถึงวิเคราะห์และสรุปผลการดำเนินงาน และหาข้อเสนอแนะในการจัดสร้างชุดต้นแบบในอนาคตค่ะ โดยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือค่าใช้สอย ซึ่งเป็นค่าจ้างในการผลิตชิ้นงาน รวมถึงการจัดทำลูกเล่มปริญญานิพนธ์ค่ะ ส่วนที่ 2 จะเป็นค่าวัสดุและอุปกรณ์นะคะ เช่น วัสดุอะคริลิก ฟิลาเมนต์ที่ใช้ในการปริ้นชิ้นงานค่ะ และส่วนที่ 3 นะคะ เป็นค่ายาที่ใช้ในการทดลองค่ะ ซึ่งเราจะใช้ยาทั้งหมด 3 ชนิด เป็นยาพารา ก็คือยาเม็ดกลม และก็ยาเม็ดรีค่ะ ส่วนแคปซูลเราจะใช้เป็นเม็ดแคปซูลเปล่าแล้วใส่แป้งเข้าไปเพื่อให้มีน้ำหนักใกล้เคียงกับเม็ดยาแคปซูลจริงค่ะ
ครับผมสำหรับการออกแบบเครื่องนับเม็ดยานะครับผมจะแบ่งเป็นด้วยกัน 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นกลไกนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ควบคุมตัวชุดกลไกครับผมโดยที่ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยจะเริ่มการศึกษาจากทฤษฎีการไหลของ solid นะครับผมเนื่องจากว่าเม็ดยาเนี่ยเป็นวัสดุของแข็งนะครับผมแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการจัดแบ่งยาในปัจจุบันนะครับผมจากนั้นนะครับผมจะทำการออกแบบในโปรแกรม Simulation หรือว่าโปรแกรม SolidWorks เพื่อหาค่ามุมเอียงที่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็ ค่าความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับผมที่จะใช้ในการ ขับชุดกลไกนะครับผม จากนั้นเนี่ยจะทำการออกแบบ ชุดทดสอบนะครับผมโดยมีการพัฒนามาจนถึง 5 รุ่น พบว่ารุ่นที่ 5 เนี่ยมีค่าความเสถียรมากที่สุดในการจ่ายยา แล้วก็จะมีส่วนประกอบหลักๆด้วยกัน 3 ส่วนก็คือส่วนที่เป็น ช่องบรรจุยานะครับผมมีลักษณะเป็นรางเอียงนะฮะแล้วก็จะมีส่วนของแผ่นหมุนที่ใช้ในการลำเลียงเม็ดยา และส่วนของชุดจับยึดเซ็นเซอร์นะครับผมใช้ในการจับยึดและสั่งการ กลไกต่างๆนะครับ สำหรับ ชุดแผ่นหมุนนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดตามลักษณะของเม็ดยาด้วยกันก็คือ แผ่นหมุนสำหรับยาเม็ดกลมนะฮะจะมีลักษณะเป็นทรงกรวยนะครับผมซึ่ง จะช่วยในการ ทำให้เม็ดยาเนี่ยสามารถลงไปในช่องจ่ายยาได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นแผ่นหมุนสำหรับเม็ดยารีนะครับซึ่ง จะมีการเพิ่มนะครับพื้นผิวเรียบนะครับผมทำให้เม็ดยาเนี่ยไม่เกิดการอัดตัวกันนะครับผมลดการเสียหายของตัวเม็ดยาแล้วก็การติดขัดของเครื่องนะครับผม สุดท้ายนะครับผมจะเป็นแผ่นหมุนสำหรับยาเม็ดแคปซูลนะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นทรงกรวยเช่นเดียวกับยาเม็ดกลมนะครับผมแต่ว่าจะทำการเพิ่มพื้นที่ผิวการไหลในการ เคลื่อนที่ไปตาม แกนของมอเตอร์นะครับผมทำให้เม็ดยาเนี่ยสามารถไหลออกมาได้ทีละเม็ดนะครับผม
ในส่วนของการออกแบบชุดคำสั่งสำหรับควบคุมการทำงานของชุดต้นแบบนะคะ จะใช้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ในการเขียนชุดคำสั่งค่ะ โดยชุดคำสั่งนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน 1. ส่วนควบคุมมอเตอร์ 2. ส่วนควบคุมเซ็นเซอร์ และ 3. ส่วนควบคุมจอ LCD และปุ่มกดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแผนผังการต่อวงจรควบคุมชุดต้นแบบค่ะ ในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ พบว่ามุมที่น้อยที่สุดที่ทำให้เม็ดยาเริ่มเคลื่อนที่ได้คือ 30-35 องศา และค่าแรงดันที่เหมาะสมสำหรับลำเลียงเม็ดยาทั้ง 3 ชนิดนะคะ คือ 3 โวลต์ค่ะ โดยอัตราการจ่ายยานะคะ จะขึ้นอยู่กับลักษณะของเม็ดยาค่ะ
สรุปผลการดำเนินการนะครับผมทางเราเนี่ยได้ทำการออกแบบชุดกลไกนะครับผมให้ภาชนะบรรจุเนี่ยมีลักษณะเป็นรางเอียงทำมุม 45 องศากับแนวระดับนะครับผมเพื่อลดปัญหาการค้างของเม็ดยาบนรางลำเลียงยานะครับผมจากนั้นเม็ดยาเนี่ยจะไหลผ่านแผ่นหมุนนะครับผมซึ่งมีหน้าที่ลำเลียงไปยังช่องจ่ายยาและผ่านจุดตรวจจับเซ็นเซอร์นะครับผมเพื่อทำการเช็คจำนวนของเม็ดยาที่ทำการนับได้ครับผม
ในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะ ข้อแรกนะคะ จากการทดสอบ พบว่ามียาติดบริเวณช่องจ่ายยาค่ะ เกิดจากยานะคะไม่กระจายตัว เราสามารถแก้ไขได้โดยเพิ่มมุมของรางลำเลียง หรือเปลี่ยนวัสดุ และกรรมวิธีการผลิตรางลำเลียงค่ะ ข้อ 2 นะคะ เนื่องจากชุดทดสอบของเรานะคะ มีการควบคุมมอเตอร์แบบ Open Loop นั่นก็คือไม่มีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อวัดอัตราการไหลของยา เมื่อเม็ดยามีปริมาณมากนะคะ อัตราการไหลของยานะคะ ก็จะลดลง ดังนั้นนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือ เพิ่มเซ็นเซอร์เข้าไปเพื่อวัดอัตราการไหล และนำมาเขียนชุดคำสั่งเพื่อควบคุมมอเตอร์ ให้มีอัตราการไหลที่คงที่ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ถ้าหากเราต้องการจ่ายยาหลายชนิดในเวลาเดียวกัน ให้เพิ่มตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะสำหรับเขียนชุดคำสั่ง เพื่อส่งจำนวนเม็ดยาที่ต้องการนับไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์ของเม็ดยาชนิดต่างๆนะคะ ที่กำหนดไว้ ซึ่งทำให้เครื่องนับเม็ดยาของเรานะคะ สามารถนับเม็ดยาด้วยตัวของมันเอง หรือรับคำสั่งมาจากศูนย์ควบคุมค่ะ
ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ